VAR ตัวร้ายแห่งวงการลูกหนัง เทคโนโลยีที่มากอบกู้ หรือบั๊กแห่งวงการที่กำลังทำลายเกมฟุตบอล ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่รักแห่งโลกลูกหนัง กลับมาพบกับพวกเราทีมงาน Channel Soccer Story อีกครั้ง ใครที่ยังไม่ติดตามกันก็รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาพร้อมเรื่องราวสาระดีๆอีกเช่นเคยสำหรับใน อี พี นี้เราจะมาถกกันในประเด็นร้อนๆที่กำลังคุกรุ่นในวงการลูกหนังแดนผู้ดี จากนวัตกรรมกอบกู้โลกลูกหนัง ตาลปัตรสู่บั๊กแห่งวงการฟุตบอล กลายมาเป็นฝันร้ายของหลายต่อหลายทีม วันนี้เราจะมายกตัวอย่างที่เกิดขึ้นล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมเปิดหน้าชน วิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นออกมาแบบฉากต่อฉาก ให้เห็นถึงปัญหาและปลายทางของวิกฤตแห่งเรื่อง VAR ที่ไม่ควรเกิดขึ้นจากปัญหา Human Error พวกนี้จะได้รับการแก้ไขไปในทิศทางใด และมันถึงเวลาแล้วหรือยังกับการเข้ามาจัดการองค์กร ปฏิรูปวงการผู้ตัดสิน ต้นตอของปัญหาทั้งหมดนี้ ฟังเกริ่นมาถึงตรงนี้แล้วก็ชักอยากคันปากอยากจะสาธยายซะแล้วสิ ฉะนั้นแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญมาติดตามรับชมไปพร้อมกับพวกเราทีมงาน Soccer Story กันได้เลยครับ ก็เป็นอย่างที่ทราบกันดีนะครับ เมื่อไม่นานมานี้หลังจากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่สุดดราม่าระหว่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลจบลงไปไม่นาน ทางด้าน Professional Game Match Official Limited หรือว่า พี จี เอ็ม โอ แอล ผู้มีหน้าที่กำกับดูแลเกี่ยวกับการตัดสินเกมฟุตบอลในสหราชอาณาจักร ได้ออกมาแถลงการยอมรับความผิดทันที ทางฝั่งของ พี จี เอ็ม โอ แอล รับทราบถึงความผิดพลาดมหันต์ที่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ในช่วงครึ่งแรกของเกมระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับลิเวอร์พูล ประโยคดังกล่าวนี้เองทำให้วงการฟุตบอลอังกฤษร้อนแรงขึ้นทันที เนื่องจากเป็นอีกครั้งที่เกิดความผิดพลาดในการตัดสินจากเทคโนโลยี VAR ซึ่งดูเหมือนเกินกว่าที่จะยอมรับกันได้ เรื่องนี้กำลังไปสู่วิกฤตศรัทธาร้ายแรงต่อเรื่องของมาตรฐานการตัดสินของผู้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และน่าจับตามองว่าจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ลิเวอร์พูลต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบจากการที่ไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินในเกมนั้นให้ใบแดงกับเคอร์ติสโจนส์ในจังหวะที่เข้าปะทะแย่งบอลกับอีฟบิซูมานตั้งแต่ครึ่งเวลาแรก ในจังหวะนี้นี่เอง เดิมทีฮูเปอร์ให้เป็นใบเหลืองแก่กองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปี เพราะถือว่าเป็นจังหวะการเข้าปะทะที่อันตราย แต่ทางด้านห้องควบคุม VAR ได้มีการรีวิวเหตุการณ์นี้อีกครั้ง เพราะถือว่าเข้าข่ายเป็นการเล่นที่อันตรายเกินกว่าเหตุที่สามารถเป็นใบแดงได้ สิ่งที่หลายคนสังเกตคือการที่ขึ้นภาพบนหน้าจอให้กับผู้ตัดสินฮูเปอร์เดินมาดูเหตุการณ์อีกครั้ง เป็นภาพช็อตสุดท้ายที่ปุ่มสตั๊ดของโจนส์เหมือนย่ำลงบนหน้าแข้งของบิซูมาและจงใจค้างภาพนี้ไว้เป็นระยะเวลานาน ก่อนจะมีการรีรันภาพเหตุการณ์โดยรวมทั้งหมดให้ดูอีกครั้งภายหลังจากการโพสต์ภาพดังกล่าวไว้ แน่นอนว่าหลังจากได้ชมภาพรีวิว ฮูเปอร์เปลี่ยนใจทันที โดยให้ใบแดงโดยตรงกับเคอร์ติส โจนส์ โดยเชื่อว่าเป็นการตีความตามกฎเกี่ยวกับการห้ามใช้ปุ่มสตั๊ดวางบนขาของคู่แข่งในบริเวณที่เหนือกว่าข้อเท้าขึ้นไป เพราะถือว่าเป็นการเล่นที่อันตราย อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บร้ายแรง เช่นอาการขาหักได้ อย่างไรก็ดี ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการให้ใบแดงในจังหวะนี้ก็มีอยู่ไม่น้อย เพราะในภาพรวมของเหตุการณ์แล้ว โจนส์เป็นฝ่ายที่เข้าถึงบอลได้ก่อน แต่จังหวะที่แหย่เท้าเข้าไปถึงบอลนั้น เกิดจากการสัมผัสด้านบนของลูกบอล ทำให้เท้าแฉลบไปแหย่เข้าที่ขาของบิสซูม่าโดยไม่ตั้งใจ แกรี่ เนวิล commentator จากทาง Sky Sports ซึ่งเป็นอดีตนักเตะของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยกับใบแดงนี้ เช่นเดียวกับนักวิเคราะห์ในสตูดิโอของพรีเมียร์ลีกที่มองว่าการให้ใบแดงโดยตรงเป็นการลงโทษที่ร้ายแรงเกินไป ใบเหลืองที่ฮูเปอร์ให้ในจังหวะแรกมันก็ถือว่าเหมาะสมดีแล้ว ความผิดพลาดมหันต์จากห้องควบคุม วี เอ อาร์ กับการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว มันมาสู่การแทรกแซงของห้องควบคุม วี เอ อาร์ ในจังหวะนี้ยังไม่เป็นปัญหาเท่ากับในจังหวะต่อมาเมื่อทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์แทงทะลุช่องให้กับลุยส์ ดิอาซได้โอกาสหลุดก่อนจะกระชากเข้าไปยิงเสียบมุมอย่างสวยงาม ที่ควรจะเป็นประตูออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ของผู้มาเยือนอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูล ในจังหวะนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินข้างสนามได้ยกธงเพราะคิดว่าเป็นการดักจังหวะล้ำหน้าและควรตรวจสอบ นั่นทำให้ห้องควบคุม วี เอ อาร์ ต้องตรวจสอบเหตุการณ์นี้อีกครั้งว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าหรือไม่ ปรากฏว่า วี เอ อาร์ ใช้เวลาในการตรวจสอบสั้นมาก ระยะเวลาตรวจสอบอยู่ที่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีเท่านั้น ก่อนที่จะยืนยันคำตัดสิน โดยที่ไม่ได้มีการตีเส้น ลูกนี้เองได้สร้างความกังขาว่าเหตุใดการจึงไม่มีการตีเส้น วี เอ อาร์ ก่อนจะมีการเปิดเผยข้อมูลสุดช็อกออกมาว่าเหตุผลที่ทำให้ไม่มีการตีเส้นนั้นเป็นเพราะการสื่อสารที่ผิดพลาด สิ่งที่มีการอธิบายในเวลาต่อมานั่นก็คือผู้ตัดสินในห้องควบคุม วี เอ อาร์ ในเกมดังกล่าวนั่นก็คือ ดาร์เรน อิงแลนด์ เกิดการเข้าใจผิดว่าผู้ตัดสินในสนามต้องการเช็คว่าลูกนี้เป็นประตูถูกต้องแล้วหรือไม่ ทั้งๆที่จริงเหตุการณ์ในสนามคือลูกนี้ไม่เป็นประตูเพราะมีการยกธงล้ำหน้า เมื่อความเข้าใจของอิงแลนด์คือลูกนี้ไม่ล้ำหน้ามันถูกต้องแล้ว จึงไม่มีการลากเส้นวัดระยะก่อนจะให้คำตอบผู้ตัดสินในสนามว่า check complete หรือตรวจสอบเรียบร้อยดี ซึ่งหมายถึงการที่ผู้ตัดสินจะให้เริ่มเล่นเกมต่อ แน่นอนว่าทางฝั่งของฮูเปอร์เมื่อได้รับการยืนยันจากห้อง วี เอ อาร์ จึงเป่านกหวีดให้สเปอร์เริ่มเล่นเกมต่อ เพราะจังหวะสุดท้ายที่เขาเข้าใจคือเป่าลูกล้ำหน้า และตามกฎเมื่อเกมเริ่มต่อแล้วจะไม่สามารถย้อนกลับไปเปลี่ยนคำตัดสินใดๆได้อีก อย่างไรก็ดีสิ่งที่หลายคนตั้งข้อสงสัยคือในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีดังกล่าวนั้นทำไมจึงไม่มีการทักท้วงอะไรเลยจากห้อง วี เอ อาร์ ว่าฮูเปอร์นั้นได้เข้าใจผิดไปแล้ว ลูกนี้เป็นประตูของลิเวอร์พูลโดยชัดเจน ประเด็นดังกล่าวไม่ได้เป็นแค่ฝ่ายลิเวอร์พูลผู้เสียหายที่ออกมาโวยวายเท่านั้น ในวงการฟุตบอลอังกฤษเองก็ต่างแสดงความกังวลใจกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความบกพร่องในการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินคนสุดท้ายที่ไม่ควรผิดพลาด นั่นก็คือผู้ตัดสินควบคุมในห้อง VAR ทั้งยังทำให้เกิดคำถามว่าแล้วเราจะเชื่อถือการตัดสินใจของห้องควบคุม VAR ได้มากน้อยแค่ไหนกัน ในเมื่อท้ายที่สุดแล้วมันจบที่การใช้วิจารณญาณของคน โดยไม่ได้พึ่งเทคโนโลยีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญความผิดพลาดมันพร้อมเกิดขึ้นกับทีมไหนก็ได้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่ว่าดวงจะถึงฆาตเมื่อไหร่ ความผิดพลาดในครั้งนี้ทำให้องค์กร พี จี เอ็ม โอ แอล มัวหมองขึ้นไปอีกขั้น เพราะก่อนหน้านี้ก็มีกรณีที่ผู้ตัดสินผิดพลาดมาแล้วมากมายหลายต่อหลายครั้ง โดยที่สุดท้ายจบลงด้วยที่การลงโทษอย่างนิดๆหน่อยๆ เช่น การพักงานเป็นระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งในกรณีของ แดเรน อิงแลนด์ ผู้ตัดสิน VAR และแดนคุกผู้ช่วยในเกมดังกล่าว ถูกสั่งพักห้ามทำหน้าที่ในเกมพรีเมียร์ลีกในอาทิตย์ถัดมาเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้น สเต็ปต่อมานั่นก็คือการออกแถลงการขอโทษอย่างเป็นทางการจาก พี จี เอ็ม โอ แอล คำถามที่หลายคนอยากรู้คือแล้วมันช่วยอะไรให้ดีขึ้นไปมากกว่านี้หรือหรือไม่ เพราะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว พี จี เอ็ม โอ แอล ต้องออกแถลงการขอโทษในการตัดสินที่ผิดพลาดมากถึง สิบสี่ ครั้งเลย ซึ่งแน่นอนว่าทุกครั้งย่อมส่งผลเสียหายร้ายแรง เช่นในกรณีกับทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่มีการตัดสินผิดพลาดถึง สอง ครั้งในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดที่ส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ขณะที่ไบรตันเองก็ได้รับการส่งคำขอโทษถึง สอง หน หลังเกมพบกับคริสตัลพาเลซและกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ จุดที่หลายคนตั้งข้อสงสัยนั่นก็คือนับตั้งแต่อดีตผู้ตัดสินคนดังอย่างฮาวเวิร์ดเว็บขึ้นมารับตำแหน่งหัวหน้าคณะผู้ตัดสิน พี จี เอ็ม โอ แอล ก็ดูเหมือนว่ามาตรฐานในการตัดสินของฟุตบอลอังกฤษจะยิ่งย่ำแย่ลงขึ้นเรื่อยๆ การบังคับใช้กฎที่ดูเข้มงวดเกินไปนำไปสู่การตัดสินที่สวนทางกับความรู้สึกของคนที่ได้พบเห็นหลายต่อหลายครั้ง เช่นในกรณีกับลิเวอร์พูลก่อนหน้าที่เรากล่าวถึงกันไปกับการให้ใบแดงของเคอร์ติสโจนส์ ก็มีจังหวะใบแดงของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่โดนไล่ออกในเกมพบกับบอร์นมัธในจังหวะคล้ายคลึงกันจนท้ายที่สุดก็มีการอุทธรณ์และผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวเจาะลึกเกาะติดประเด็นไหนรอติดตามกันได้เลย ก่อนจะปิดคลิปกันไปฝากส่งต่อมอบสิ่งดีๆท้ายคลิปเชิญรับชมได้เลยครับ
สนับสนุนโดย Soccer News เก้าสิบเก้า เว็บไซต์ข่าวสารและรับชมบอลสดฟรี